คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สามร้อย ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก
กลับมาอีกแล้วกับ Among Us Among Us เอ่อฉันจะรูดไปแล้วนะ ไม่มีใครสามารถทำอะไรฉันได้หรอก ฉันทำ quest ให้เสร็จเร็วที่สุดใช่ไหม
เอ้ามาแล้วโทษที
บอส นายอะนะฉันเห็นนายเดินผ่านไปฉันว่านายต้องเป็นแน่เลย ฉันไปก่อนแล้วกันนะ ฉันว่านายเป็นวะ กูว่ามึงเป็นไอ้เชี่ยบอสไอ้สัสห้องนี้ห้องปิดตายว่ะทุกคน ผมเข้าไปไม่ได้นะถ้าผมเข้าไปผมต้องตายไม่นะ มาตามผมมาทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมาตามผมมามาตามผมมามาตามมันตามผมมันตามผมมันตามผมมามันตามผมแต่ผมต้องต้องปีกตัวหนีออกไปว่ะเฮ้ยมันเป็นด่านใหม่เหรอ
เจอศพตรงห้อง communication ครับ
บอกบอสเป็นชัวร์บอกบอสเป็นบักหายวิ่งตามกู
เอ้ากูก็นึกว่ามึงรอกูกูวิ่งตามมึง
ยืนยันได้แค่คนเดียวคือพี่ปอปาอยู่กับผม
ยืนยันแค่คนเดียวคือบอกบอสบอกบอสอาจจะเป็นแต่มันยังไม่ฆ่าคน
เออเมื่อ กี้
บอสบอกบอสก็เฮีย
เมื่อกี้ เมื่อกี้กำลังจะวิ่ง
เมื่อกี้เห็นพี่ออฟกับเบสอยู่
ผมวิ่งไปทางซ้ายไปทาง MedBay แล้วเจอใครสองคนวิ่งสวนออกมาแต่จำไม่ได้
ผมว่าพี่ออฟเป็นมาจริง
เป็นเดี๋ยวมึง
ว่าสีอะไร
กูเห็นมึงอยู่จิมกูเห็นมึงอยู่
เอามึงเมื่อกี้ ครั้งเนี้ย
อันนี้คือ
มีใครยืนยันให้ใครได้บ้างอ่ะ
ยืนยัน
มีผมกับพี่
ผมอยู่กับ
ให้บอกบอสได้
ปอปา
ผมอยู่กับฉัดมงตลอด
เพราะมันวิ่งไล่ตูดผมอยู่
ไม่ได้วิ่งไล่วิ่งตาม
เขาเห็นเบสจบค่าแล้ว report เองด้วยเขาเห็น
เดินผ่าน
บอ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 เดิน
อยู่ไปฝั่งซ้าย
เป็นไปได้เบสอะ
มาก็เจอศพอยู่แล้วถามพี่ปาปาได้ มีก็ถ้าถ้าถ้าให้พูดถึงสงสัยจริงๆคือตอนเนี้ยสงสัยพี่ออฟเพราะว่าพี่ออฟอ่ะเดินไปก่อนหน้าผมกับพี่แฮม
เดินตามบอส
แล้วพี่แฮมกลายเป็นศพ
ผมโหวตแล้วครับทุกคน
ผมกับพี่ปาปาหยุดอยู่ด้านหยุดอยู่ก่อนเพราะว่าผมทำ quest อยู่
แล้วบอกมอสหมวดใครเนี่ยมอสก็รีบหมวดแท้
เมื่อกี้มันมาจากด้านล่างอ่ะแล้วเราเพิ่งเดินสวนมันมาผมกำลังจะไปทางห้อง
ว่า
communicate แล้ว report มันก็ขึ้นเลยโอ้เร็วๆรีบโหวต
skip ไปก่อนได้ยัง
บอกมอส
ต้องโหวตไม่ skip ไม่ได้มันเหลือหกคน
มึงว่ามูนนี่ใช่ปะ
อ้าว
ไม่มันเหลือหกคน
เอาแล้วทำไมกู แล้วทำไมกู
มันเหลือหกคน
เอาโหวตไป
แล้วทำไม
ฆาตกรฆ่าสองมันจะจบ
ยัง
ดูดิไม่ใครเชื่อผมเลยอะผมว่าบักจิมว่ะบักสีน้ำตาลอะเพราะมันเพิ่งเดินขึ้นมาเว้ยมันเพิ่งเดินขึ้นมานี่มันเป็นด่านมันจะฆ่าผมแล้วว่ะทุกคนมันจะฆ่าผมว่ะผมต้องวิ่งว่ะผมหยุดไม่ได้ละผมหยุดไม่ได้ผมจะวิ่ง ผมต้องวิ่งไปเรื่อยๆมันต้องฆ่าผมว่ะผมกดเลยดีป่ะทุกคนผมกดผมกดเลยดีป่ะสีชมพูเดินผ่านไปเมื่อกี้สีชมพูกับสีน้ำตาล ไม่น่าใช่เพราะมันน่าจะเห็น น่าจะเห็น พี่ออฟไม่ได้เป็นอยู่แล้วพี่สีส้มของผมนะไม่ได้เป็นอยู่แล้วพี่พาผมไปทำ quest หน่อยเฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมมาโผล่เนี่ยโอ้โห quest นานอีกกูทำไมมาโผล่นี่วะเติร์ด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 อีกครั้งเดียวเติร์ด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 นี่เป็นไงเรียบร้อยว่ะ จิมจิม ยืนนิ่งพอเห็นกล้องมันเดินพอเห็นกล้องมันเดินอ่ะเฮ้ยมันเป็นแบบใหม่เหรอเป็นฮาโลวีน พี่ป่าเป็นไม่ เฮ้ยผมมี quest พอดีเลยห้องนี้ พี่ปาไม่ได้เป็นพี่ออฟไม่ได้เป็นเพราะว่า ชัวร์แล้วพี่ปากับพี่ออฟไม่ได้เป็น ผมว่าสองคนนี้มาสีส้มกับสีชมพูไม่ได้เป็นว่ะทุกคนบักจิมบักจิมมันโผล่มาจากหลุม บักจิมมันโผล่มาจากหลุมชัวร์เลยมันโผล่มาจากหลุมว่ะผมว่าตากจากด้านล่างตรงนี้ชัวร์ กูว่าแล้ว บักจิมเป็น
มึงทำไมกล่าวหากูไอ้เหี้ยกูอยู่กับมึง
มึงออกมาออกมาจากห้อง reactor ซึ่งห้อง reactor มันมีท่อมุดไปกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องไหนเจอเจออยู่ห้องไหนเนี่ยห้องไหนเนี่ย
เจออยู่ตรง อยู่ตรงห้องเครื่องด้านล่างแล้วมันมีท่อตรงห้องเครื่องด้านล่างอ่ะมันมีท่อไปห้อง
เครื่องด้านล่าง
มึงบอกว่ามึงเจออยู่ข้างล่างแต่ตอนกูมาข้าง
reactor ได้
ล่างขวาสิ
ล่างกูไม่เห็นใครเลย
ไม่กูเพิ่งเดินสวนกับพี่ออฟพี่ออฟไปเปิดไฟมากูเข้าไปในห้องไฟแล้วกูก็สงสัยมึงมึงออกมาจากห้อง reactor แล้วกูอยู่ด้านล่างตลอดกูยังไม่เห็นมึงเลยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วที่มันเดินเดินขึ้นมาจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนอ่ะ
เจอเขาหลอนนะพี่เนี่ย
มึงบอกมึงสงสัยกูกูเดินผ่านกูยังไม่เห็นใครเลยสัตว์ไม่เห็นศพด้วย
ไม่มึงแหละเตรียมออกมาจากห้อง reactor อ่ะมึงกูไม่เห็นคนเข้าไปกูดูกล้องอยู่เมื่อกี้มีใครเห็นผมเห็นกล้องปะ
กูไม่เห็นศพไอ้เหี้ย มึงเห็นอยู่ตรงไหนมึงบอกกูก่อนดิไอ้สัตว์
แม่งไม่มีใครยืนยันให้ใครได้ด้วยความหมายคนแม่งน้อยจัด
ผมเห็นพี่ออฟไปเปิด
เนี่ย
บอกกูอยู่กับไอ้บอสกู
ไฟพี่พี่ปาผมเดินสวนกับพี่ปาใช่ไหมตอนแรกอ่ะ
เออพี่พี่
ใช่ตอนแรกผมก็คิดว่าพี่เป็นแต่พี่ไม่ได้ฆ่าผมเพราะว่าตอนนั้นมันมืดอยู่มันไฟยังไม่ติดแล้วพี่ออฟก็เปิดไฟ
พี่เดินกับจิม
ฆาตกรสองคนใช่ไหมตายนี้
ใช่ บักจิมเป็นเชื่อก
ถ้าโหวตโหวตผิดโหวตผิดคือชิบหายเลยเนี่ย
ู
ไม่เห็นศพ
กูกูอยู่กับบอสตลอดเลย
เพราะว่าไม่ไม่เพราะว่าเพราะว่าตอนแรกเพราะว่าตอนศพศพแรกพี่แฮมอ่ะผมอยู่กับบักบอสซึ่งอ่ามันอยู่กับผมตลอด
<laughs> ตอนนี้กูยังไม่ฆ่าใครเลย ถ้ากูเป็นอะ ศพและศพแรกกูยืนยันกับพี่ปะปาได้กูเดินมาพร้อมกันแล้วเห็นศพพร้อมกัน
ตอนแรกกูไม่มีเวลาแม้แต่จะอธิบายด้วยซ้ำมึงไม่ฟังพวก
ใช่หรอเจ
กูจะอธิบายตอนแรก
ม มึงแหละ
กูว่ามอสไหม
อย่ามาอย่ามาโบยผมพี่
ไม่จิมเหรอเมื่อกี้
มากล่าวหากูอย่างเงี้ย
อย่ามาโบย
อธิบาย
กูยืนยันตัวเองไป
ผม
แล้วมึงก็โหวตกูไอ้สัตว์
แล้วไง
จิมคือตอนแรกพี่อยู่กับ chatmong ใช่ไหมแล้ว
พี่ปาปะวะพี่ปากูดาวปะพี่ไม่ไม่หรอกไม่ไม่เพราะว่าศพพี่ออฟเพิ่งตายแล้วมึงออกมาจากห้อง reactor มีมึงคนเดียว
ขอพี่ปะปาพูดพี่ปะปา
เดินพี่เดินสวนกับมีพี่ออฟแล้วก็แล้วก็มี chatmong ใช่ไหมเออพี่ก็เดินไปเดินหา quest อยู่แล้วก็เดินมาก็อยู่กับจิมแล้วก็ก็มี report มอสเป็นคน report ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมี report ได้ไงพี่ผมผมอยู่ศพคนเดียวไม่มีใครอยู่ตรงนั้นพี่เป็นกับสองหอปะเนี่ย
ไม่ก็ เออ
ผมโหวตแล้วผมโหวตแล้วรีบโหวตรีบโหวตต้องโหวตแล้วต้องโหวตแล้วไม่แพ้ก็ไม่ชนะก็แพ้
โอเค
กูกูกู
เอ้าพี่ปาปาชัวร์เลยท่านั้นน่ะ
กูนี่แหละเหี้ยตลอด ไม่
ชัวร์เลยพี่ปาปากับจิม
ทำไม ก็เดินอยู่กับจิมอยู่เมื่อกี้เหรอ
ทำ quest ครับทำ quest เขามาจากท่อเขามาจากท่อพี่ปาปาโดด
ต่อหน้าฉัน อย่างนั้นได้อย่างไร
พี่ปาปาโดดคอพี่
หา ต่อหน้าฉันเลย พี่ปาปา
เดี๋ยวแทงผมไส้แตกเลย
บอกแล้วบอกแล้วบอกจิมเป็น
มุดต่อหน้าต่อตาอะไรกัน
ใคร ถ้าผมมาทำไงเนี่ยใครทักมา
จ้องข้างกูทีหลังจ้องข้างกูทีหลังอะไรแม่งเป็นด้วยกันเลย ปุ่มปุ๊บปุ้ยปุ๊บปุ้ยมันไปไปปุ่มปุ่ม ไอ้เหี้ยคน ปุ่มปุ๊บปุ้ยปุ๊บปุ้ยมันโฟไปได้ปุ่มปั๊บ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 ปุ่ม ปุ่มปุ๊บปุ้ยปุ๊บปุ้ยมันโฟไป
แปลกๆว่ะ
ผมอยู่กับจิมตลอดเวลาครับ
ผม
อยู่ตรงเสาเสางานวัดหน้าหน้ากดออกซิเจนขวาบน
กับ แต่มันแปลกๆอย่างหนึ่งน่ะผมเจอพี่ปับป่ายืนอยู่ตรงนั้นพอดีก่อนก่อนไฟจะดับ แต่ผมไม่เดินไปเช็คด้านบนไง
ขวาบนน่ะมีแดงกับเขียว
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
พี่ปาครับเมื่อกี้พี่ทำ quest อะไรพี่
พี่ทำ quest สแกนอยู่ขวาสุด
เฮ้ยมี quest สแกนด้วยเหรอ
ใช่
นี่พี่สแกนโดยไม่รอใครเลยเหรอพี่
เขาไม่รู้ก็เล่นไม่เป็น
พี่ไปแก้ไฟอยู่
ใช่ผมแก้ไฟกับพี่ยอบแล้วผมเพิ่งเห็นบักจิมกำลังจะเดินมาแก้ไฟมา
ผมอยู่กับพี่แฮมผมอยู่กับพี่แฮม
ผม
แน่นอน
อีกแล้วบอกผมคือจะได้เป็นทีแท้
ไม่มีศพ
มอสอีกแล้ว
ผมอยู่กับพี่ออฟ
ผมว่า
ไม่บอกมอสอยู่มันมาแก้ไฟกับพี่
ผมคิดว่าไม่น่าใช่พี่ปาปาเพราะว่าตอนที่เราเดินมาด้วยกันสองคนน่ะศพมันยังไม่มีแล้วเราเจอพี่ปาปาอยู่
ศพอยู่ตรงไหนเถอะพี่
แล้วก็ตอนเราเดินออกมาน่ะพี่ปาปาก็ไม่ได้เดิน
ศพอยู่ขวาบนอยู่นอกประตูกูกับจ้ายสองดาวกันอยู่แล้วสองดาวแล้วออกมาจะไปจะไปซ่อมไฟแล้วเจอศพพอดี
เสางานวัด
ออฟกับมอสแน่
What the fuck เสางานวัด
สรุปยังไง
เอาเป็นเอาเป็นว่าถ้าให้ยืนยันได้
มอส
คนที่อยู่ เดี๋ยวทำไมทำไมมีของอย่างงี้วะเอาเป็นว่า skip ไหมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวพิสูจน์ความรู้สึกใจด้วยการเดี๋ยว stick เอง
ผมโหวตแล้วว่ะ
ไม่ไม่อย่ามาพูดเราเป็นทีมเดียวกันช่าง awareness ไงจิม
ได้พี่เอาพี่แล้ว
พี่แฮมพี่แฮม
แม่งเล่นยากแล้วว่ะผม
พี่ผมว่าพี่พี่ปาปาปลอดภัยป่ะ
ผมโดนต้องสงสัยแล้วว่ะ ผมโดนต้องสงสัยแล้วว่ะทุกคนผมว่าผมโดนค่ะเฮ้ยพี่พาไปในล่างคนเดียว ไม่ได้ ผมไม่มีคนภูมิให้ว่ะ ผมต้องไปกับพี่แกว่ะ ผมต้องไปกับพี่แกว่ะ ผมต้องไปกับพี่แก มากับพี่ยอมดีกว่ามากับพี่ยอมดีกว่าปุ่มปุ๊บปุ้ยปุ๊บปุ้ยมาตาไปในตุ้มปั๊บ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 ปุ่ม ปุ่มปุ๊บปุ้ยปุ๊บปุ้ยมาตาไปในปุ่มปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ่มเอาค่าอย่างมันนะ เฮ้ยเกือบเฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วสวย เกือบแล้วเกือบแล้ว ปุ่มปกเป้าปกเป้ามาตอไตในตรงปกเป้าปกเป้าปกเป้า หกวิห้าสี่ สาม สอง ปุ่ม
พี่ออฟ
ไอ้
บอกแล้ว
พี่บอสว่ะเอ้ยพี่ออฟว่ะเราแม่ง เอ็ม วี พี ว่ะพี่ออฟว่ะ พี่ออฟแล้วแม่งโหดว่ะ
แล้วพี่โหวตผมทำไมพี่
บอกแล้ว บอกแล้ว
ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยอ่ะฮะ
Go, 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 go. Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.